กิจกรรมดีๆมาฝากกันนะครับในวันนี้ก็เป็นสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ชอบแปรงฟันต้องบอกว่าติดตามกิจกรรมนี้ให้ดีเลยนะครับทางด้านมูลนิธินะครับพอสวโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงนะครับเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลครับ มูลนิธิพอสวนะครับร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจะมีการดำเนินงานกิจกรรมรณรงค์นะครับฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยมีนายแพทย์ไพบูลย์อัศวธนบดีนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการโรงพยาบาลมหาสารคามเป็นประธานในการเปิดงานนะครับโดยทางด้านคุณณัชนพนะครับรัตนเดชสกุลนะครับทันตแพทย์ชำนาญการก็ได้กล่าวนะครับว่ากิจกรรมรณรงค์ฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงนะครับก็จะประกอบไปด้วยการสอนแปรงฟันนะครับโดยทีมทันตแพทย์และก็ทันตาภิบาลจากโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับการแจกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยจำนวนเจ็ดร้อยคนรับเม็ดสีเอ่อเม็ด เม็ดสีย้อมนะครับเอาไว้เคี้ยวหลังแปรงฟันนะครับแล้วก็ตรวจฟันด้วยตนเองแล้วก็จะใช้แปรงฟันซ้ำให้สะอาดนะครับซึ่งการใช้เม็ดสีย้อมเนี่ยคราบจุลินทรีย์จะทำให้สามารถทดสอบได้ว่าเด็กนักเรียนแปรงฟันแล้วก็ทำความสะอาดซอกฟันเพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ออกได้หรือเปล่านะครับโดยดูว่าบริเวณใดบนตัวฟันที่ยังติดสีอยู่นะครับก็ให้แปรงกำจัดคราบจุลินทรีย์ที่ติดสีบริเวณนั้นนั่นเองเนื่องจากต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมในปัจจุบันนะครับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการเน้นนะครับในเรื่องของการดูแลส่งเสริมป้องกันและก็ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคนในวัยต่างๆโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กและก็เยาวชนนะครับหากว่าเราเนี่ยวางรากฐานในเรื่องของสุขภาพและก็สุขภาพช่องปากแก่เด็กในวัยเรียนพร้อมกับการสอดแทรกความรู้เรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะครับในรูปแบบที่เหมาะสมกับเด็กๆนั้นเนี่ยเพื่อให้เด็กได้เด็กนักเรียนนะครับได้ตระหนักว่า เอ่อเรื่องของทันตสุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่เด็กทุกคนเนี่ยควรที่จะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต้องดูแลรักษาฟันแล้วก็รักษาช่องปากของตัวเองนั้นให้สะอาดแน่นอนนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กๆนะครับแต่ว่าไม่ควรมองข้ามเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยชอบแปรงฟัน
ครับ ใช่ครับคุณเฟิร์น ถูกครับ
นอกจากไม่อาบน้ำยังไม่แปรงฟันอีก
ครับใช่อย่าอย่าขี้เกียจครับครับใช่
นะครับด้วยเหตุผลว่าขี้เกียจนั่นเองนะครับแล้วต้องบอกว่าการที่ไม่แปรงฟัน ตอนเด็กเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับในช่องปากของคุณ
ครับ ครับคุณเฟิร์น
แต่ในเมื่ออายุมากขึ้นแก่ตัวไป
จะเห็นเลย ครับใช่
จะเห็นชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้โลกสมัยใหม่ด้วยนะมีการจัดฟันมีการอะไรมีการฟอกฟันดูแลฟันซึ่งทันสมัยกว่าในยุคของพวกเราเยอะยุคของผมด้วยนะอย่างผมนี่เกเรมาตั้งแต่เล็กฟันเกมตั้งแต่เล็กใช่ไหมเพราะว่าความทันสมัยมันไม่มีแล้วเราขาดการเอาใจใส่
ครับ ครับใช่ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพฟันสุขภาพเหงือก
ครับ อืม
ถ้าดีทั้งสุขภาพฟันแล้วก็เหงือกรับรองว่าสุขภาพร่างกายก็ตามด้วย
ครับแน่นอนครับก็ต้องรักษาตั้งแต่เด็กนะครับเด็กโตเนี่ยเดี๋ยวโตเราก็จะไม่เห็นในสิ่งที่เดี๋ยวเพื่อนๆเราเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของในช่องปากสักอย่างหนึ่งฟันอาจจะผุหรือจะต้องถอนฟันอะไรแบบนี้
ใช่ครับแน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ โอ้โหงานใหญ่ครับ
นะครับก็ฝากไปยังน้องๆด้วยนะครับก็รักษาสุขภาพฟันไปนานๆนะครับก็อย่าไปขี้เกียจพูดง่ายๆแหละ
ครับ ใช่ ใช่คุณเฟิร์น
นะครับ
ครับผมยังอยู่กันที่ภาคอีสานครับเราไปดูนะครับที่